ยังไม่เปิดนะคะ
อันนี้เป็นอย่างอันนี้นะ
เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะสวยมากเลย
เอาแล้วอะไรวัดอะไรอ่ะเป็นจอมแหลมๆอ่ะ โอ้นี่เขามีที่นั่งให้ด้วยนะเนี่ยอยู่มิว มีที่นั่ง ที่นอนอยู่ตรง
น่าจะเป็นร้านกาแฟ นี่ไง ข้ามถนนให้ลงอุโมงค์
อ๋อ
ข้ามถนนไปเที่ยวพระราชวังให้ลงอุโมงค์
มีช้างไทย
ข้ามถนนให้ลงอุโมงค์
เอาเราต้องลงอุโมงค์ใช่ไหม
ใช่
ป่ะ เอาตรงนี้เหรอ
อุโมงค์เปิด8 โมง
ก็ยังไม่เปิด <laughs> เราต้องข้ามถนนก่อนใช่ไหมเนี่ย
ชมท่าเรือก่อนไหมคะ
พวกนี้เนี่ยสางสีส้มสีแดง อุ้ยตอนมาตอนนั้นยังไม่มีไอ้นี่เลยนะ
อันนี้วัดระฆัง
วัดระฆังไม่ตอนมาตอนนั้นเนี่ยยังไม่มี
ใช่
อย่างนี้เลยเนี่ย
เราลองนั่งเรือกลับตรงวัดระฆังไหมได้วัดระฆังอีกวัดหนึ่งแล้วก็เดินใกล้เลยกลับตรงวังหลังตรงนี้
ได้แล้วก็วัดระฆัง ไปวังหลังเออได้ค่ะ
ดีไหมคะ เราก็เก็บขากลับเนาะ
ได้ค่ะ ได้ทั้งเดือนเลย เดือนพฤษภานี้ได้ทั้งเดือนเลย
นกพิราบ ไปไหนไปไหนไป
อยู่ไล่ถ่ายนกอยู่ <laughs> รอบทิศทาง
ตอนนี้คุณเรากำลัง ชม ข้าม
ถ่ายเรือถ่ายเรือ เรือด่วน เรือนี้ไหมที่คุณนิพาพรเขานั่งอ่ะ
เรือไหนคะ
เรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ย
เรือของคุณเอาก่อนเขานั่งอันนี้ เรือหางยาว
อันนี้เรือหางยาวอ๋อเรือนู่นน่ะเรือเจ้าพระยา น้ำมันขึ้นแรงเหมือนกันนะ
เราลงไปชมท่าไหมคะ ชมท่า คุณมาทำตรงข้ามเป็นวัดอะไรนะคะ
วัดระฆัง
จะไปเที่ยวต่อไหมคะ
โอ้เดี๋ยวทรงผมกระเซิงกระเซิง วัดระฆังนะคะนะคะ อันนั้นไงท่าเรือเขาก็อยู่ตรงโน้นอยู่
ใช่
สวยงามทุกคนดู
แต่พระปรางวัดระฆังเขาสวยมากเลยนะ
นั่นน่ะที่เป็นขาวๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปดูใกล้ๆอะสวยมาก
เสียง
เสียงระฆัง
สวยมากทุกคนนี้เราอยู่ท่าเรือฝั่ง ท่าพระจันทร์นะนั่นไงโรงเรียนสตรีวัดระฆังแล้วก็วัดระฆัง เราข้ามฟากมาทางนี้แล้ว ต่อไปเราจะไปไหนต่อ เนี่ยค่ะดวงอาทิตย์กำลังขึ้นให้นี่7 โมงแล้วนะคะนี่ทุกคน